การตรวจราชการเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินบรรลุวัตถุประสงค์และสร้างหลักประกันว่าการดำเนินงานของรัฐมีคุณภาพ เป็นธรรม มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล คุ้มค่า โปร่งใส สามารถสร้างความพึงพอใจต่อประชาชนด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เป็นกลไกหลักในการตรวจติดตามความก้าวหน้า ความสำเร็จ ปัญหาอุปสรรค และผลกระทบอันพึงมีในการปฏิบัติงาน ตลอดจนการควบคุม ประเมิน และรับรองคุณภาพมาตรฐานการปฏิบัติงานของกรม เพื่อนำผลมาวิเคราะห์ แสวงหาข้อเท็จจริง สืบสวนสอบสวน และประเมินผล มาปรับปรุงแก้ไขระบบการบริหารจัดการองค์กร กรมการพัฒนาชุมชน ได้มีคำสั่งแต่งตั้งผู้ตรวจราชการ รับผิดชอบเขตตรวจราชการ สิบแปด เขตตรวจราชการ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายกัมปนาทจักรวาลวิเวศศรีพุทธา หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สอง และเขตตรวจราชการที่ สิบหก กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน สอง สอง นางสงวนมะเสนา ผู้ตรวจราชการกรม รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ แปด กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกหนึ่ง และเขตตรวจราชการที่ สิบสาม กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่ง สาม นายวสันต์ชิงชนะ ผู้ตรวจราชการกรม รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ สี่ กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสอง และเขตตรวจราชการที่ หก กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน สี่ นางทัศนีชัยคุณแสง ผู้ตรวจราชการกรม รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ สอง กลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑล และเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ห้า นายอาทรพิมพ์ชนก ผู้ตรวจราชการกรม รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ สาม กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง และเขตตรวจราชการที่ สิบห้า กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง หก นายกิติพลเวชกุล ผู้ตรวจราชการกรม รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ หนึ่ง กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน และเขตตรวจราชการที่ สิบแปด กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างสอง เจ็ด นายคมกฤษชินชนะ ผู้ตรวจราชการกรม รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ สิบ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่ง และเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง แปด นายจรัญอินทศะ ผู้ตรวจราชการกรม รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ ห้า กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และเขตตรวจราชการที่ เจ็ด กลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดน เก้า นายสุรพลแก้วอินทิ ผู้ตรวจราชการกรม รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ เก้า กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสอง สิบ นางนวลจันทร์ศรีมงคล ผู้ตรวจราชการกรม รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ สิบสอง กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ผู้ตรวจราชการกรมมีอำนาจและหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ติดตามความก้าวหน้าความสำเร็จ ปัญหา อุปสรรค และรับทราบข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงาน และตรวจสอบคุณภาพงาน และการปฏิบัติราชการของหน่วยงาน และของเจ้าหน้าที่ สอง สั่งการเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้รับการตรวจปฏิบัติ สาม สั่งให้หน่วยงานและเจ้าหน้าที่ให้ถ้อยคำ หรือส่งเอกสารและหลักฐานเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณา สี่ สอบข้อเท็จจริง สืบสวน สอบสวน หรือสดับตรับฟังเหตุการณ์ เมื่อได้รับคำสั่งหรือการร้องเรียน ห้า ตรวจเยี่ยม รับฟังทุกข์สุข และความคิดเห็น ตลอดจนให้คำแนะนำ ชี้แจงทำความเข้าใจ และให้ความช่วยเหลือ ให้กำลังใจ บำรุงขวัญ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก ประเมินผลการปฏิบัติราชการของผู้รับการตรวจ พร้อมทั้งเสนอความคิดเห็น เพื่อประกอบการพิจารณาของผู้บังคับบัญชา เกี่ยวกับการบริหารงานและการบริหารทรัพยากรบุคคล เจ็ด ศึกษา วิเคราะห์ ประมวล สรุป และเสนอแนะต่ออธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อทราบ เพื่อพิจารณา หรือวินิจฉัยสั่งการปรับปรุงแก้ไขการปฏิบัติ เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ